สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆ ในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายน ในช่วง 1-30 พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดขอความกรุณานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นในพื้นที่สาธารณะด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ แม่มดจะเปิดพลังงานในฝั่งของชาวราศีเมษก่อนนะคะ Eight of Cups ค่ะ คุณอาจจะมีช่วงเวลาที่แยกห่างจากคนรักนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์ อาจจะแยกจากกันชั่วคราว หรือแยกกันไปเลยก็เป็นได้นะคะ คุณต้องการที่จะทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีเอาไว้เบื้องหลังนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะหยุดพักสถานะความสัมพันธ์ ไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรืออาจจะต้องการหยุดพักสถานะความสัมพันธ์แบบระยะยาวเลยก็เป็นได้นะคะ พลังงานของตัวคุณอยู่ในช่วงของการแยกห่างจากกันนะคะ The Hierophant ค่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำและให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรักมากนักนะคะ Ten of Swords ค่ะ คุณพบเจอกับความรักที่เจ็บปวดนะคะ อาจจะสิ้นสุดสถานะความสัมพันธ์ จบกันไปแล้วนะคะ จากกันไปแล้ว แล้วก็ยังรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็หาทางออกกับปัญหาที่มีในความรู้สึกเศร้าเสียใจนี้ไม่ได้นะคะ แม่มดเป็นกำลังใจให้นะคะ พลังงานของคุณใบแรกเป็นการเลิกแล้วก็แยกทางกันนะคะ ใบที่ 3 หมายถึงการ สิ้นสุดความสัมพันธ์และรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากนะคะ Ten of Cups ค่ะ แม่มดมองว่าคุณอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะมี commitment อยู่แล้ว แล้วก็มีปัญหาขึ้นกับคู่ของคุณนะคะ คุณต้องการที่จะ มีความสุขกับเขาคนนั้น แต่ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจคนรักด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เป็นคนที่เคยดูแลใส่ใจเขายังไง เวลาผ่านไปนานแค่ไหน คุณก็ยังปฏิบัติกับตัวเขาเหมือนเดิมนะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมเพื่อดูความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคนนั้นนะคะ Two of Swords ค่ะ คุณปิดกั้นความรู้สึกจากตัวเขานะคะ ไม่อยากให้เขารู้ถึงความรู้สึกและความคิดของคุณในตอนนี้นะคะ Three of Swords ค่ะ อกหักผิดหวังเศร้าเสียใจนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณหวังและต้องการ คุณรู้สึกเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้เป็นอย่างมากนะคะ Justice ค่ะ คุณเป็นคนที่คิดนานตัดสินใจนานนะคะ เวลาที่คุณจะทำอะไรคุณมักจะหาข้อมูลแล้วก็เหตุผลเพื่อมาประกอบการตัดสินใจของคุณ เพราะคุณต้องการให้การตัดสินใจของคุณ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและก็ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะคะ Eight of Swords ค่ะ คุณรู้สึกอึดอัดกดดันไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีสภาวะที่ คิดมากนะคะ แล้วก็เครียดมากพอสมควรนะคะ The Chariot ค่ะ คุณเป็นคนที่ต้องการคนรักที่ดี แล้วก็ความรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มทำให้ตัวคุณรู้สึกสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา เขาเป็นคนที่ แสดงความรู้สึกกับคุณแบบตรงไปตรงมานะคะ แต่ในเรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับความรัก เป็นคนที่ไม่ค่อย ชอบพูดความในใจนะคะ มักจะแสดงออกด้วยการกระทำมากกว่าคำพูดนะคะ แม่มดมองว่าช่วงเดือนนี้ของชาวราศีเมษคุณพบเจอกับปัญหาที่หนักพอสมควรนะคะ แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดกับความรักนะคะ แม่มดขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษค่ะ The Moon นะคะ เป็นทุกข์อย่างมากนะคะ อยู่ในช่วงของการอ่อนไหวทุกข์ใจ สิ่งที่คุณคิดไว้มันไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณหวังและต้องการนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์ที่หม่นๆเทาๆ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ค่อยมีความสุขนะคะ Page of Pentacles ค่ะ คุณมีความรู้สึกที่จริงจังแล้วก็มั่นคงให้กับใครบางคนนะคะ แต่บางครั้งคุณเลือกที่จะแสดงความรู้สึกนั้นแบบทีเล่นทีจริง เพราะว่าคุณไม่ต้องการให้เขารู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงที่คุณมีกับตัวเขานะคะ Three of Pentacles ค่ะ ความรักครั้งนี้อาจจะพบเจอกันจากการทำงานนะคะ มีเรื่องงานที่ทำให้คุณและเขาได้มาพบและเจอกัน เขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะคะ เป็นหุ้นส่วนหรือเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการทำงานนะคะ King of Swords ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุ ลมนะคะ มิถุนตุลกุม เป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าคุณ 5 ปีขึ้นไป เป็นคนที่เชื่อในความคิดแล้วก็เชื่อในการตัดสินใจของตัวเองนะคะ เขาเป็นผู้นำชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูง แล้วก็ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แม่มดมองว่าคุณอาจจะมีความรักที่จะต้องอยู่ ภายใต้การควบคุมของฝ่ายชายนะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้ฝ่ายชายอาจจะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ แล้วก็ตัวเขาจะมีบทบาทกับความสัมพันธ์มากนะคะ Queen of Wands ค่ะ ตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ มีทักษะในการทำงานนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ คุณเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็มีความมั่นใจในแบบของตัวคุณเอง ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีปัญหา เพราะว่าต่างคนต่างก็เชื่อในความคิดของตัวเองมากเกินไปนะคะ แล้วก็ความรักของชาวราศีเมษแนวโน้มของคุณนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการเป็นทุกข์อย่างมากนะคะ อาจจะรู้สึก ไม่ค่อยมีความสุขมากนักนะคะ แม่มดขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณใช้สตินะคะ แล้วก็แก้ไขกับปัญหาต่างๆ แม่มดเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณจะสามารถที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ที่เลวร้ายครั้งนี้ไปได้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูสถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะ Ten of Wands ค่ะ หนักเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากนะคะ เขา ก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาแบกรับปัญหาในความสัมพันธ์นี้อย่างมาก แล้วก็ยังพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ The Hangman ค่ะ เครียดมาก คิดมากนะคะ เป็นทุกข์อย่างมาก แต่ว่าเก็บอาการไม่แสดงความรู้สึกอะไรออกมาให้ตัวคุณได้รับรู้เลยนะคะ The Chariot นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่เกิดที่หนึ่งไปเติบโตไปใช้ชีวิตอีกที่หนึ่ง อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ เขาเป็นคนที่ปากแข็ง มีทิฐิเกี่ยวกับความรัก ไม่ค่อยชอบพูด ความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับความรักมากนักนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจัง แล้วก็จริงใจกับตัวคุณนะคะ Nine of Cups ค่ะ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากนะคะ แม่มดมองว่าเขามีคนเข้าหาเยอะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับใครมากเป็นพิเศษนะคะ เพียงแค่ต้องการที่จะบริหารเสน่ห์เท่านั้นนะคะ The Devil ค่ะ เขารู้สึกคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ทางกายที่ลึกซึ้งกับตัวคุณนะคะ หรือความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความลับนะคะ ตัวคุณและตัวเขาอาจจะติดความสัมพันธ์หลัก อาจจะติดคอมมิตเมนต์อยู่แล้ว ด้วยกันทั้งคู่ก็เป็นไปได้นะคะ มีความรักที่เปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้ มีความรักที่บอกให้ใครรู้ไม่ได้ เขาอยู่ในช่วงเวลาที่คิดถึงคุณเป็นอย่างมากนะคะ นี่คือพลังงานของเขาในตอนนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวราศีเมษนะคะ Queen of Wands ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งในเรื่องงาน มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูง เขาเป็นคนที่ชอบคนเก่งนะคะ เขาจึงเลือกที่จะชอบคนแบบคุณนะคะ The Moon ค่ะ ทุกข์ใจไม่ต่างจากตัวคุณนะคะ อยู่ในช่วงของการอ่อนไหวเกี่ยวกับความรัก รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขในความสัมพันธ์นะคะ The High Priestess ค่ะ หลงเสน่ห์คุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่การที่คุณเป็นคนเข้าถึงยากและมีโลกส่วนตัวสูง เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ดึงดูดเขาอยากที่จะให้เขาเข้ามาทำความรู้จัก แล้วก็เรียนรู้ตัวคุณให้มากยิ่งขึ้นนะคะ Eight of Wands ค่ะ เขา จะแสดงความรู้สึกกับคุณแบบชัดเจนนะคะ จะติดต่อมาหาคุณอย่างรวดเร็ว เพราะว่าต้องการที่จะพูดคุยกับตัวคุณนะคะ มีบางอย่างที่เขาอยากจะบอกกับตัวคุณนะคะ Queen of Swords ค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในนะคะ เป็นคนที่เจ็บปวดกับความรักครั้งเก่า เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความเข้มแข็งของตัวเอง เพื่อปกปิดความอ่อนไหวที่อยู่ในใจคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งเก่า แล้วก็ยังปล่อยวางความรู้สึกที่ผิดหวัง แล้วก็เสียใจจากความรักครั้งเก่ายังไม่ได้นะคะ พลังงานและความรู้สึกของเขา ก็ค่อนข้างที่จะคิดมากเครียดมากพอสมควร กังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณพอสมควรนะคะ ส่วนในฝั่งของชาวราศีเมษก็เป็นทุกข์แล้วก็รู้สึกหนักหนาสาหัสไม่แพ้กันนะคะ นี่คือพลังงานและความรู้สึกของเขาในช่วงนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message Oracle เพื่ออ่านข้อความรักที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ แม่มดจะเปิดในฝั่งของตัวคุณก่อน 5 ใบนะคะ I may be quiet but I learn along a lot the way ฉันอาจจะเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง I hate myself because I can't stop loving you ฉันเกลียดตัวเองเพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลย I'm trying to find the right word to say to you ฉันพยายามหาคำพูดดีๆที่จะพูดกับคุณ I wish life had a rewind button ฉันหวังว่าชีวิตจะมีปุ่มย้อนเวลา ใบสุดท้ายนะคะ I often see you in my dream ฉันพบคุณบ่อยเลยในความฝันของฉัน ทีนี้เราจะมาดูกันในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่าเขามีข้อความรักอะไรที่อยากบอกกับตัวคุณนะคะ The more I know you, the more I want to be with you. Online relationship is killing me. ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์ มันกำลังฆ่าฉันอยู่ ชาวราศีเมษอาจจะมีรักออนไลน์ อาจจะมีเดทออนไลน์อยู่นะคะ You are the only true love that I have. คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี ประโยคบอกรักมาแล้วนะคะ ถ้าใครรอฟังอยู่ I made a mistake and now I'm taking the consequence. ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ You are stress me out. I can't take it anymore. คุณทำให้ฉันเครียดมากเลย ฉันรับมันไม่ได้อีกแล้ว ไพ่ใบนี้ค่อนข้างตรงกับ The Hangman นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ I came from a broken home. I'm sorry but I wish I could treat you better. ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ นี่คือข้อความรักที่เขาอยากบอกกับชาวราศีเมษนะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Romance Angel เพื่อเป็นคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีเมษนะคะ Forgiving and Learning ค่ะ ให้คุณเรียนรู้นะคะ ใช้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากมัน เพื่อให้ตัวคุณได้ก้าวข้ามผ่านเรื่องราวนั้นไปให้ได้นะคะ Playfulness ค่ะ คุณจะต้องทำตัวให้สนุกสนานร่าเริงบ้างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ตึงเครียดมากจนเกินไปนะคะ ให้คุณมีความสุขจากภายในแล้วความสุขนั้นจะเปล่งประกายออกมาสู่ภายนอก แล้วก็ดึงดูดคนที่เหมือนเหมือนกันกับตัวคุณ ให้เข้ามาหาตัวคุณนะคะ Chemistry ค่ะ คุณจะพบกับใครบางคนนะคะ ที่มีเคมีที่ตรงกันกับตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ Healing Family Issue ค่ะ ให้คุณกลับไปให้อภัยครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของตัวคุณนะคะ แล้วปัญหาที่ติดขัดในความรักความสัมพันธ์ของคุณจะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Past Life Relationship นะคะ เขาคือคนเก่าและคือคู่แท้ในอดีตชาติของตัวคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นกำลังใจ เก็บไปเป็นพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ซึ่งอาจจะมีพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ